You're... I fought mud crabs more fearsome than
เอาล่ะครับหลังจากที่ผมได้ใช้เวลาเต็มอิ่มกับเกม Oblivion Remastered ไปราวๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ และบทสรุปสุดท้ายก็มาถึง ซึ่งก็อลังการแบบ Absolute Cinema จริงๆ คือมันก็สมกับการเป็นบทปิดท้ายบทสรุปที่คลาสสิก Bethesda เอามากๆเลยนะครับ หลังจากการที่ผู้เล่นเนี่ยฟาร์มมาเยอะๆ ล้นๆแล้ว ก็ปิดฉากองค์สุดท้ายในเกมด้วย quest action สุดมัน อัด monster มาแบบไม่หยุดไม่พัก ประหนึ่งเหมือนเกมตีป้อมที่เราต้องคอยรักษาจุดยืนตัวเองไว้ เพราะช่วงหลังๆนี่ monster แต่ละตัวเนี่ยอึดๆโหดๆทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวดีๆเนี่ยก็ร่วงได้ง่ายๆเลยครับ หลังจบเกมมาแล้วผมมานึกย้อนดูนะครับ มันก็ทำให้ผมเข้าใจนะว่าทำไมคนถึงรักเกมนี้มาก ถ้าเทียบกับ Skyrim หรือ Morrowind นะครับ ผมว่า Oblivion เนี่ยคือภาคที่เป็นยุคบุกเบิกใหม่ของ Elder Scrolls แล้วก็เป็นภาคและยุคสมัยที่ผู้พัฒนาเนี่ยต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เราจะเห็นได้จาก documentary ที่ Bethesda ปล่อยมานะครับ ทีมงานเนี่ยผู้พัฒนาเกมต่างแยกย้ายกันไปลองผิดลองถูก ถึงเวลาเนี่ยก็เอาของดีมาเทกองรวมกัน แล้วก็ประกอบเป็นเกมขึ้นมา มันเลยมีความสดใหม่ เสมอ
The sixth chapter here.
ผ่านกาล เวลาครับ
But what's great about the Elder Scrolls is being able to look back at all of the chapters, Skyrim, Oblivion, Morrowind, Daggerfall, Arena, and each of them try to define role-playing games and open world games for their generation.
Fans got so connected with the worlds we've made and these stories we're telling, and it's really amazing.
Oblivion was a real defining moment in the series.
ถ้าให้พูดเกริ่น เหมือนปกหลังกล่องหนังง่ายๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยตื่นมาในคุกของเมืองหลวงอิมพีเรียล ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันใดพระราชาและทหารรักษากายก็มาอยู่เบื้องหน้าของเรา และกล่าวกับเราว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีบทบาทสำคัญรออยู่
We're not out of this yet.
แล้วประตูลับในคุกก็เปิดขึ้น เรื่องราวหลังจากนั้นคือสิ่งที่เรากำหนดเอง นี่ครับคือบทเริ่มเกมสั้นๆที่มานั่งนึกย้อนดูเนี่ยก็เออ เอาสิ เนื้อเรื่องมันมีอย่างนี้ด้วยเว้ย ถ้าเทียบกับจุดเริ่มต้นต่างๆในค่ายเกมนี้ บ้างก็เกิดในถังแช่เย็น บ้างก็เกิดบนเตียงหมอผ่าตัด ตอนนั่งเกวียนไปรอประหาร การเริ่มเกมในคุกที่มีพระราชามาหาถึงตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ไม่น้อย เมื่อเราคิดรวมกับเรื่องราวที่ตามมาครับ
Better not close this one. There's no way to open it from the other side.
Don't try anything. I'm watching you.
ประสบการณ์ที่ผมได้รับเนี่ยมันสดใหม่ดีครับ พอมาเล่นเกมอะไรแนวนี้ quest ย่อยหลายๆ quest เนี่ยมันทำมาได้ดีจริงๆนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเดินไปเจอคฤหาสน์ที่เราห้ามเข้า ตอนแรกผมก็ปล่อยผ่านไปครับ แต่พอเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ย เราพบว่าในนั้นเนี่ยมีผู้ถือครองแผ่นดินอยู่ แล้วเขาเนี่ยต้องการให้ที่ดินของเขาเนี่ยมันงอกเงย
The land is good, the farm productive, but it's mining the wealth from beneath the land
เลยจับขังนะครับพวกออร์คพวกโทรลให้ใช้แรงงานในเหมืองหิน
that will make
เรานะครับก็มีทางเลือกว่าจะปลดปล่อยหรือว่าจะทำให้สนใจ ซึ่งถ้าเราช่วยปลดปล่อยเนี่ยออร์คพวกนั้นเนี่ยก็จะออกมามีอิสระ แล้วก็จับเจ้าของคฤหาสน์นั้นมาใช้แรงงานแทน มันก็เป็น quest ตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ
I've got to get to work. If I don't, who knows what those ogres will do to me.
Now my poor husband is the slave and the ogres are his masters. They haven't harmed us, but he's never worked so hard in his life.
บาง quest เนี่ยก็เริ่มมาจากการที่ราชาของเมืองหนึ่ง ขอให้เราไปถามผู้ที่แอบอ้างเป็นอัศวินในท้องพระโรงว่า
An orc
มายืนบึ้งตึงทำอะไรอยู่
claims to be a knight,
ต้องการอะไร
but will not
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้ตามสืบว่า
Please.
มันมีพวกทหารโจรนะครับที่ไปฆ่าเพื่อนอัศวินหญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะครับก็เลยสาบานตนว่าฉันจะเป็นอัศวินต่อหน้าการตายของเพื่อน เพื่อล้างแค้นให้กับการกระทำนี้
I kept my oath. Mogan's Windshifter. Mogan's Windshifter had a gang. They robbed and killed travelers.
มีการสวมบทบาทนะครับให้เราเป็นนักสืบด้วยนะ มีบาง quest ที่เราต้องตามหาของหายให้กับราชินีที่โดนขโมยรูปภาพวาดของพระราชาที่ล่วงลับ เรานะครับก็จะได้ทำการตามสืบตามสอบสวนคนต่างๆที่อาศัยอยู่ในวังครับ
Morning.
แล้วก็จะมีเวลาให้เราค้นคว้าในนั้นตามหาของที่หายไป พอถึงเวลาเนี่ยก็ได้เวลาชี้ตัวคนร้ายนั่นเองเหมือนโคนันเลย
What a wonderful compliment. Oh, please. Very well. I confess to the crime, but please understand, I only did it out of the great love I had in my heart for Count Volga.
รวมๆหลายๆ quest นะครับ มันเป็นพวกกลุ่ม quest ที่ทำให้เกมเมอร์อย่างผมเนี่ยได้คอยนั่งนึกคิดเสมอ พอเกมไหนเนี่ยมันดีจริงๆเนี่ยผ่านไปกี่วันกี่เดือน เราก็จะนึกย้อนหามันได้ครับ ถึงจะเป็นความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์ แต่เศษเสี้ยวความประทับใจเนี่ยมันจะตราตรึงในหัวใจเราไปตลอดครับ
It's good to see you in the real world. I'm indebted to you for rescuing me from my nightmare. I suppose.
จริงๆมันมีอีกหลายสถานที่เลยนะครับ หลาย quest เลยที่ผมยังไม่ได้ตามเก็บ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกคนต่างมีการเดินทางเป็นของตัวเอง การตามพิชิตประตู Oblivion ตามหาลูกแก้วที่หายไป และจี้ห้อยคอแห่งราชา ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างจริงๆครับ ตั้งแต่การตามเก็บชุดเกราะในตำนานครับ หาหินพลังเวทมาใช้ ทุกๆ quest เนี่ยจะถูกฝังไว้ด้วยเนื้อเรื่องของมันที่เข้มข้น เป็น backstory หรือ lore ที่เขียนมาอย่างดี จนมาถึงจุดที่ประตูใหญ่ของ Oblivion เนี่ยเปิดขึ้นครับ มันเหมือนศึกใหญ่ใน Lord of the Rings เลย ในความคิดในความรู้สึกของผมนะ ทุกอย่างเนี่ยมันดูวุ่นวายไปหมด ศัตรูเนี่ยก็มาไม่ให้พักเลย พอข้ามไปอีกโลกหนึ่งนะครับ ก็ต้องรีบไปคว้าเอาของให้เสร็จในไม่กี่สิบนาที ทุกอย่างเนี่ยมันลุ้นมาก เรียกว่าฟาร์มมาตลอดทั้งเกมเนี่ยก็เพื่อจุดนี้เลย
Stay sharp.
ซึ่งแน่นอนนะครับ ทุกการเดินทางเนี่ยย่อมต้องมีจุดจบ และจุดจบของ Oblivion สำหรับผมเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆครับ มันอาจจะไม่ได้สรุปปมในเกมให้เหมือนใน Fallout New Vegas อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เป็นการจบเรื่องราวของราชาในยุคใหม่นั่นเอง และจบเป็นแบบปลายเปิด ให้ผู้เล่นเนี่ยยังคงอยากสำรวจอาณาจักรนี้ต่อ โดยมีเรื่องราวเนี้ยบันทึกจารึกไว้ในใจนั่นเอง ใครที่จบแล้วหรือถึงจุดไหนของเกมมาลองหารือกันนะครับ detail เกมนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆครับ
The amulet is shattered. Dagon is defeated. With the dragon's blood and the Amulet of Kings, we have sealed the gates of Oblivion forever. The last of the Septims passes now into history. I go gladly, for I know my sacrifice is not in vain. I take my place with my father and my father's fathers. The third age has ended, and a new age dawns. When the next Elder Scroll is written, you shall be its scribe. The shape of the future, the fate of the Empire. These things now belong to you.